ข่าวนักร้องดังฟ้องภรรยา ทนายเดชาเฉลยแล้ว ข่าวนักร้องดังฟ้องเมียหลวง คือหนุ่ม กะลา เผยยื่นฟ้องคนใกล้ชิด เหตุยักยอกเงินกว่า 400 ครั้ง รวมกว่า 66 ล้านบาท คดีนี้ไม่เกี่ยวเรื่องเมียหลวงเมียน้อย จากกรณีมีข่าวว่า ทนายเดชา เปิดเผยเรื่องนักร้องดังฟ้องเมียหลวง แอบโอนเงินในบัญชีบริษัทผัวไป 60 ล้าน ซึ่งก็มีหลายคนสงสัยว่านักร้องคนดังกล่าวคือใคร ซึ่งจาก keyword ที่บอกว่าเมียเขาไปออกรายการโหนกระแส ก็ทำให้คนโยงไปว่าหมายถึงหนุ่ม กะลาหรือเปล่า ก่อนที่ล่าสุด 7 มิถุนายน 2567 ทนายเดชาจะออกมาโพสต์ภาพกับหนุ่ม กะลาใน Facebook ทนายคลายทุกข์พร้อมยืนยันว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหนุ่ม กะลา ได้มอบหมายให้ตนยื่นฟ้องคนใกล้ชิด 2 คนที่ยักยอกเงินกว่า 400 ครั้ง รวมเป็นเงินกว่า 66 ล้านบาท ยืนยันจะดำเนินคดีถึงที่สุด หนุ่ม กะลายืนยันมอบหมายให้ทนายเดชายื่นฟ้องคนใกล้ชิดจำนวน 2 คน ที่ยักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ 365 เป็นเรื่องจริง โดยการโอนเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตรวม 452 ครั้ง เป็นเงิน 66,359,957 บาท ที่ศาลแขวงสมุทรปราการ มีพยานหลักฐานชัดเจน และยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 91 มาตรา 352 และมาตรา 353 คดีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีชู้สาวหรือเรื่องเมียหลวงเมียน้อยแต่อย่างใด นอกจากนี้หนุ่ม กะลายังได้มอบหมายให้ทนายเดชาดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำลายชื่อเสียงผ่านโซเชียลมีเดียหรือออกรายการทีวีต่างๆ เพิ่มเติม จึงเรียนมายังพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบ นายเดชากิตติวินันท์ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากหนุ่ม กะลาสอบถามรายละเอียดที่ 029485700 ในเวลาราชการเท่านั้น งานนี้ก็ทำเอาหลายคนยิ่งจับตารอติดตามรายละเอียดในเรื่องดังกล่าวและรอฟังข้อมูลอีกด้านจากทางฝั่งเมียหลวงกันเป็นจำนวนมาก